ไหนเนี่ยจะไปไหน จะไปไหน อยากให้เปิดบ้าน มาหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน มาพี่โดหวัดดีก่อนอยากออกไหม อยากออกไหมเนี่ยอยากออกบ้านไหม เอามาหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน หวัดดีก่อนเร็ว หวัดดีก่อน โอ้โห โอ้โห โอ้โหอ่ะไอ้น้องก็พอไอ้น้องนะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยากออกอ่ามองประตู อ้าว ไม่ถูกลูก โอ้ไปแล้ว อ้าวไวมาก